สบายดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว มา อยู่ก็มาสวนเด้อ อยู่กัมพูกัมพูเชียกัมพูชา มาสวนอยู่ข้างอีสานกัมพูเชีย อยู่ในบ้านปง เอ่อหันความกัมพูชาเอิ้นว่าคุ้มปงคุ้มปงมัน มือนำไทยว่า เอ่อ เมืองไทยว่า อำเภอแม่แม่ดอกอัน ตำบล ตำบลลาวเอิ้นว่าเมืองพี่น้อง อ่าวันนี้ มันเป็นอำเภอเวินไส้ อำเภอเวินไส้และแขวง รตนคีรี จังหวัด รตนคีรี ก็มาสวนพี่น้องเลย มาสวนมาเบิ่งมัน มันมันก็บ่สูงงามบ่สู้จบเด้พี่น้องเอ้ยมันห่างๆปลูกมันบ่เกิดมันบ่สู้เกิด ปลูกมันตายตายเลยพี่น้องเอ้ย เอาปลูกแบบมัน เอาฝังดินเอาพี่น้องเอ้ย บ่ได้คูนเสียบ คือเขาพี่น้องเอ้ยคันคูนเสียบมันก็ เกิดดีงามอยู่ นี่เฮา เฮาเพิ่นซ้ำปลูกฝังเอาขุดฝังขุดฝังพี่น้องเอ้ย บ้านหน้าบ้านทงเฮาแหน่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไปแน่พุ่นเบิ่ง เสียงงัวเสียงสาวพุ่นเสียงงัวนอนกินข้าวแล้วจ้ะเด้ เบิ่งเขาก่อนพี่น้องเอ้ยจักงัวเขากินบ่จักกินคุมื้อคุมื้ออยู่ สิเบิดอะเขา บ่ได้กินบ่ได้อยากนี่เลยนี่ งัวนี่ก็เก่งคักๆโลด มีหัวอะไรจัง เขา ฮะ ที่เสียงมันดังอยู่นี่เสียง ขอเสียงกระแดงดังบ่ เบิ่งข้าวหน้านี่พี่น้องเอ้ย